อืมดูย้ายจุดแดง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 ดิ่งต้องอะไรโนนิกา
นี่ไงปลาพามาดูปลาแล้ว
น่า ไหน นี่มาดูปลาแทน
สวยนะ นี่ปลาสอดที่บ้านก็มีแต่ว่าไม่ดู
ใช่ อันนี้ปลาสอด
ชอบมาดูที่อื่น
ไอแอมโนนิกา
วันนี้ก็จะพายูนิไปให้อาหารปลาแต่ว่า มันปิด สวนปาร์คปิดไม่ให้เข้าเลย ก็เลยต้องพาพี่ยูนิมาตลาดแทน มาซื้อขนม เป็นรางวัลปลอบใจของพี่ยูนิ
ปลาตาย
ปลาตาย
น้ำมันเน่า
น้ำเน่าแล้ว เข้าไม่ได้แล้วเขาก็ปิดด้วยใช่ไหม เขาก็ปิดด้วย
เดี๋ยวไปบิ๊กซี
พามาซื้อลูกชิ้นพาไปบิ๊กซี พามาซื้อขนมปลอบใจก่อน สรุปแล้ววันนี้เด็กไม่ได้ให้อาหารปลาเลย ที่วัดปลาตายที่สวนปาร์คปิดไม่ให้เข้า อดให้อาหารปลา
เดี๋ยวให้อาหารยูนิแทน
เลยให้อาหารอยู่นี้ ใช่ไหม
เลยมันได้เป็นปลา
อ่าอยู่นี้ไม่ใช่ปลาเหรอ ไม่ต้องให้อาหารนะ เดี๋ยวป้าพาพี่ยูนี้ซื้อซื้อขนมซื้ออะไรก่อนนะครับ
ป้าดูนี่กินอ่ะดอ
อ่าพี่ได้กินอาหารเหรอ
ป้าดูเลย
จ้า
นี่ไงปลาพามาดูปลาแล้ว
น่า ไหน นี่มาดูปลาแทน
สวยนะ นี่ปลาสอดที่บ้านก็มีแต่ว่าไม่ดู
ใช่ อันนี้ปลาสอด
ชอบมาดูที่อื่น
ที่บ้านก็เลี้ยงนะ แต่ชอบดู ชอบมาดูร้านปลา อันนี้เป็นร้านปลาในตลาด ใช่
อะไรอ่ะ
อันนี้เขาเรียกปลาเสือลูก ปลาเสือนี่ปลาเสือ
มันทำไมกันอ่ะเอ้ยมันวิ่งหนี
อ๋อ วิ่งหนีเหรอ มันวิ่งตามพี่อยู่นี้อะเจ มันปลาเสือดูสิเขาเลี้ยงปลาเสือไว้เต็มเลย นี่มีปลาเยอะแยะเลยนะ อันนี้ปลาทอง
ปลาจอง
ปลาทองหัววุ้น
ทำไมมัน
อันนี้เป็นตัวโตขึ้นมาหน่อยตัวละยี่สิบบาท
ทำไมตัวนี้มันนอนอ่ะ
ไหนดูสิ
ทำไมมันบาดเจ็บอ่ะ
มันง่วงหรือเปล่า ถามว่ามันง่วงนะ อันนี้ฮอลันดา ตามันจะปูดๆหน่อย อันนี้ตัวละสี่สิบบาทนะ เป็นที่ตลาดเซ็นทรัลพระรามสอง
ทำไมปลามันบาดเจ็บอีกแล้วอ่ะ
ปลาไม่บาดเจ็บหรอกปลามันนอนอยู่ลูก มีปลาด้วยแล้วก็มีกระต่ายด้วย
โอ้จริงจริง
นี่ไง กระต่ายมันนอนอยู่ นี่ เคี้ยวอยู่เลยเคี้ยว
วิ่ง
อ่ะ นอนหลับ
โอ้ นี่
อันนี้หนูป่วยสิ
นะ
มันไม่สบายแล้วตัวเนี้ย ใช่แล้วก็มีนี่
น่าจะบายอ่ะ
บอกว่าเป็นใจแอนนะแต่ว่าตัวนิดเดียวมันใจแอนอะไรก็ไม่รู้
นะ ทำไม เอา
เยอะมากเลย ปลาสวยมากเลยดูเด็ผ่านกล้องแล้วสวยมาก อ๋อ นั้นปลาดูดชักเกอร์ แล้วก็ปลาสายน้ำผึ้งเป็นปลาล้างล้างตู้ปลา คอยดูดตะไคร่น้ำ
คลิปนี้แม่ยูนิแล้วก็ป๊าป๊าขอตัวลาไปก่อนนะคะ เลยไม่ได้ไปให้อาหารปลาเลย ยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง I am Uni ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ